สวัสดีค่ะพบกับช่องหวยเด็ดหวยดังนะคะ เนาะอ่ะผลฮานอยนะคะ ออกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ อ่ะ แอดให้เพื่อนๆไว้นะที่ตัวเก่าเนาะมาจริงๆนะคะ แอดให้เพื่อนๆติดตัวเดิมไว้นะคะ เนาะ พิเศษนะคะ อ่ะออกผลกันที่651นะคะข้างล่าง69เนาะอ่ะ แอดบอกเพื่อนๆวิ่งที่1นะคะลอง2มาในสายโซน1เนาะอ่ะเด่นกันไปนะคะ ถูกกันในงวดนี้นะคะชุดวิ่ง1นะ ส่วน2กับ3ไม่มาอย่างที่เราคิดนะคะเนาะแอดให้เพื่อนๆติดที่นี่ไว้นะคะ15นะคะ อ่ะมาอย่างที่เราคิดเลยเนาะ ถูกกันไปนะคะเนาะ ไม่มากก็น้อยแล้วนะคะ แอดบอกกับเพื่อนๆไปเมื่อวานว่า ตัวเดิมน่าจะมีสิทธิ์มาเนาะแอดก็เลยให้เพื่อนๆติดตัวเดิมไว้เนาะในชุดที่พิเศษนะคะ อ่ะเมื่อวานพิเศษออกล่างนะคะ51เนาะข้างบนออก922วันนี้ก็ยังตามมากันอยู่นะในชุดนี้นะคะ ก็ออกมาออกบนแทนเนาะ อ่ะ เราก็ถูกกันไปในชุดนี้นะคะ ชุดพิเศษนะคะ เมื่อวานออกล่างนะ วันนี้มาออกบน <laughs> แอดมีลางสังหรณ์ไว้แล้วนะว่ามันต้องมานะคะมาจริงๆอ่ะมาดูปกตินะคะ ปกติออกกันที่883นะคะข้างล่าง อ่ะ84ไม่มาอย่างที่เราคิดเนาะ เมื่อวานออก60นะคะ วันนี้มาออก83เนาะ อ่ะ ในชุดนะคะ0กับ1ไม่มานะคะ2ไม่มานะคะ ชุดนี้หลุดนะคะในชุดวิ่งเนาะ ส่วนในชุดคู่นะคะ อ่ะ ไม่มานะคะหลุดกันไปนะชุดนี้เนาะ หลุดกันไปในชุดปกตินะคะเนาะ อ่ะมาดู VIP นะคะ153ข้างล่าง40นะคะ อ่ะ อันนี้ ในชุดนะคะวิ่ง เด่น7ลอง5มาอย่างที่เราคิดนะคะเนาะ อ่ะ เข้าในชุด5กันนะคะ15เรามีด้านหน้าเนาะ153โอ้เสียดายนะคะเนาะ แอดไม่ได้คำนวณไม่มีนะคะเนาะ มันไม่ได้มาชุดหลังเนาะ ถ้ามาชุด15เนาะเราก็ยังจะได้ทั้งพิเศษและ VIP นะ อ่ะไม่ต้องห่วงนะคะแอดให้เพื่อนๆติดกันไว้ที่ 40เห็นไหมคะ อ่ะเพื่อนๆติดกันไหมเนาะ1 2 3 4 5 6นะคะ ติดกันไปเนาะ ส่วนดอกจันที่เมื่อวานเราเน้นไว้ที่1 2 3 4 5อ่ะไม่มานะคะ ดอกจันที่เราคิดไว้ไม่มา ไปมาในชุดที่เราติดไว้เนาะ ถูกกันไปในชุดนี้นะคะก็คือ40เนาะ อ่ะ ไม่แน่ใจว่าวันนี้ จะติดตัวเดิมกันอยู่ไหมนะ <laughs> มีลางสังหรณ์เหมือนกันนะว่าจะติดตัวเดิมอยู่นะคะนะ อ่ะขยับกล้องนิดนึงนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาคำนวณกันต่อเลย25นะคะวันนี้25นะคะ อ่ะแป๊บแป๊บจะสิ้นเดือนอีกแล้วเนาะ อ่ะเดี๋ยว เรามา คำนวณกันต่อในชุดนี้เลยเนาะ นะคะ มาเดี๋ยวเรามาดูชุดรวมกันนะวันนี้นะคะ แอดจะฟันธงให้เน้นๆนิดนึงเนาะเอาแบบไม่ต้องมากตัวก็ได้นะ <laughs> มากตัวแล้วเพื่อนๆจะบอกว่ามันเยอะไปนะคะอาจารย์มันเยอะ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 เนาะ อ่ะเดี๋ยวเราจะมาคำนวณกัน อ่ะ ชุดแรกกันเลยนะคะวันนี้ ค่ะอ่ะมาดูชุดแรกกันเลยนะคะวันนี้เนาะ ชุดแรก41นะคะ42นะคะ43นะคะ และ44นะคะ อ่ะชุด5นะคะ ชุด5นะคะ อ่ะ51 52นะคะ53นะคะ54นะคะอ่ะชุด6นะคะ61นะคะ62นะคะ63นะคะ และ64นะคะเนาะอ่ะ มา วันนี้นะคะเลข ใกล้เคียงเนาะวันนี้ในสูตรใกล้เคียงกับชุดเดิมนะ <laughs> อ่ะ คงจะไม่ต้องเพิ่มเยอะนะคะเนาะ อ่ะขอนิดนึงนะคะขอเพิ่มนิดนึง อ่ะแอดอยากเพิ่มกันอยู่ที่85นะคะ68นะคะ และ อ่ะ38นะคะ เนาะ ในชุดนี้นะแอดขอเพิ่มแค่นี้นะคะ วันนี้เลขเราจะน้อยมากนะ อ่ะ มาดูชุดวิ่งกันก่อนนิดนึงนะคะก่อนที่เราจะมาเลือก ในชุดคู่กันนะคะ ในชุดวิ่งวันนี้นะคะ แอดเลือกกันอยู่ที่1 2 3นะคะ อ่ะ1 2 3ในชุดพิเศษนะคะ ชุดปกตินะ แอดขอเลือกกันอยู่ที่ อ่ะแอดลืมไปแอดขอเพิ่มอีกนิดนึงเนาะ ไม่ได้นะคะต้องเพิ่มนิดนึงนะคะ อ่ะ82นะคะเนาะ ในชุดนี้จะติดกันอยู่ที่ อ่ะอีกตัวหนึ่งเนาะอ่ะโอเคนะคะเดี๋ยว จะติดกันอยู่ที่8 9 0นะคะ อ่ะ เบี้ยวไปนิดนึงนะแต่ขออภัย8 9 0นะคะในชุดนี้เนาะอ่ะมาดู VIP นะคะ ที่จะหน้ามานะคะวันนี้นะจะติดกันอยู่ที่4 5 6นะคะ อ่ะ นี่จะเป็นในโซน ที่ เราวิเคราะห์นะคะน่าจะมานะ มาเดี๋ยวดูชุดนี้นะคะ วิ่งนะคะชุดแรก ขอให้เน้นกันอยู่ที่ 2กับ3นะคะ อ่ะเด่นรองกันไปนะคะเด่น2รอง3นะ มาปกตินะคะ แอดขอเลือกกันอยู่ที่ อ่ะเหมือนติด0นะคะ เนาะแอดขอเพิ่มอีกนิดนึงนะคะ ชุดนี้ไม่แน่ใจว่าจะมาชุด0ไหมนะ แอดขอเริ่มที่ 02 03 04 และ05นะคะ อ่ะ โซนนี้ขอเพิ่มนิดนึงนะ มันเป็นการคำนวณสูตรนะคะ มันมีภาษีที่จะมาได้ทุกเมื่อนะ ขนาด เลขเก่าที่เราทำไปเมื่อวานยังกลับมาออกอีกเนาะ <laughs> เพราะว่าในสูตรของแอดมันสามารถวนกลับมาได้นะคะเนาะ เราคำนวณกันนะ ฮานอยมันเป็นอะไรที่ สามารถกลับมาได้นะคะเพื่อนๆ งวดที่แล้วยังกลับมาที่51ยังกลับมาอีกที่51แอดก็มีลางสังหรณ์ว่ามันต้องกลับมาอีกตัวนี้นะคะเนาะอ่ะ เราจะเน้นกันอยู่ที่8กับ0นะคะ ในชุดปกตินะคะ อ่ะเด่น8นะคะ รอง0เนาะ อ่ะ ชุดนี้แอดขอเน้นกันอยู่ที่ เด่น8รอง0นะคะส่วน VIP นะคะ เราจะเน้นกันอยู่ที่สาย5นะคะ และ4อ่ะ เด่นรองกันไปนะ เด่น5รอง4นะคะ มา คราวนี้เราก็จะได้เลขในชุดวิ่งกันเรียบร้อยนะคะ เราก็มาวิเคราะห์กันเลยว่าเราจะเลือกในชุดไหน อ่ะในชุดพิเศษวันนี้เราเลือกในสายที่ติด2นะคะ ก็จะมีอยู่ที่52นะคะ53 54อ่ะ ในโซนนี้นะคะ ส่วนในชุด อ่ะแอดเลือกที่ ขออีกชุดหนึ่งนะคะก็คือ42นะคะ อ่ะ มาดูชุดปกตินะคะในสายที่ติด8กับ0นะคะ เราเลือกกันเลยอยู่ที่85นะคะ อ่ะท่านใดอยากจะเล่นตัวเดิม ก็ไม่ว่านะแต่แอดคิดว่าตัวเดิมไม่น่าจะมานะคะนะ เนาะ วันนี้ตัวเดิมไม่น่ามานะ อาจจะมาโผล่ในชุด0ก็ได้นะคะเนาะ อ่ะ ส่วนโซนนี้แอดเลือกที่85นะคะ85นะ เลือก82นะคะ เนาะ อ่ะ เลือกกันไปในโซนนี้เสร็จ มาดูอีกชุดหนึ่งโซนหนึ่งนะคะที่ติด4กับ5นะคะ อ่ะแอดขอเลือกกันในโซนนี้ก็คือ50 41อ่ะ อีกตัวหนึ่งเนาะก็คือ52เราเลือกเรียบร้อยแล้วนะคะ อ่ะในชุดนี้เราครบนะคะ เนาะ1 2 3 4 5 6 7 8 8ชุดนะคะวันนี้นะ คัด8ชุด เพื่อนๆเห็นเลขแล้วน่าจะเข้าใจนะว่าตัวไหนที่น่าจะมาชุดไหนเนาะ อย่างสมมุติว่าตัว52นะคะ52นี้ แอดว่าน่าจะมาพิเศษนะพิเศษนี่น่าจะติดไว้ที่52กับ53นะคะนะ และ50นะคะนะน่าจะติดไว้นะคะ อ่ะ มีเลขในดวงใจกันทุกท่านแน่ๆเลยนะคะ อาจจะชอบเลขเดียวกับแอดก็ได้นะ แต่ ท่านก็ต้องมีเลขในดวงใจแล้วแหละนะที่แอดทำสูตรมานะคะ อ่ะอย่างแอดเลือกตัวไหนมาปุ๊บ นะ ชนกันแน่ๆก็ใส่เลยนะคะถ้าไม่ชนอย่าพึ่งนะคะยั้งไว้เนาะ ขออภัยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวแอดลาคลิปนี้ไปนะคะเนาะ เพื่อนๆจะได้รับชมคลิปกันนะคะเนาะ อ่ะอย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะเนาะ เดี๋ยวลาคลิปนี้ไปนะคะขอขอบคุณค่ะ